สวัสดีครับ ผมแจ็คระวีพัฒน์นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่บ้านสวนกล้วยนะครับอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นบ้านของพ่อบุญโฮมนะครับ พ่อบุญโฮมซึ่งทำไร่อ้อยนะครับ มีไร่อ้อยเนี่ย 3,000 กว่าไร่นะครับ แต่ว่าท่านพ่อบุญโฮมนี่ได้แนะนำโอกาสดีๆนะครับ โดยแนะนำปุ๋ย เอสแมทริก นะครับ ให้กับ เกษตรกรซึ่งทำนาข้าวนะครับก็เดี๋ยวมาดูฟังดูว่าผลเป็นยังไงครับ ผลลัพธ์เป็นยังไงนะครับ ครับสวัสดีครับพ่อครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
ผลตอบรับดีมากครับ กับชาวนาครับ ผลตอบรับดีมากคือคนรอบข้างเอาไปใช้ได้ผลดี
อืมครับ
ผลผลิตสูง
สูงครับ
ครับ เขาบ่มีเม็ดลีบเลยครับ
อืมครับ
ถุงปุ๋ยหนึ่งถุงไปขายเขาได้39กิโล40กิโล
39 กิโลครับ
ปกติมันคือประมาณจาก20 25
อืมครับ จากปกติ20ถึง25
ครับ
ได้มาเป็น30
ครับ30ถึงเหยียบ40
เกือบ40อีกอืมครับ
ครับ คนที่ใส่ได้ผล คือแต่ก่อนเขาบ่ได้ขายเขา
ครับ
ปีที่แล้วเขาได้ขายเขาเป็นเหยียบ20,000เนี่ย
โอ้เกือบ 20,000โอ
นาแก ครับได้เหยียบ 20,000
้ครับ อืมครับ
แต่ก่อนเขาบ่ใส่เขาบ่ได้ขายเขาจะเที่ย
ครับผม แสดงว่ามันได้ผลยีหลีนะครับ
ครับครับได้ผลอีหลี
ครับผมครับ ก็เป็นไปตามนะครับเพราะผมบอกว่ามันใช้ได้ผลนะครับ ก็เป็นไปตามที่บอกว่าเพิ่มผลผลิตนะครับ ก็คือผลผลิตที่ได้ข้าวเนี่ยมากขึ้นนะครับ แล้วก็ลดต้นทุนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นโอกาสดีๆนะครับ ที่เราใช้และที่สำคัญคือปลอดภัยด้วยนะครับ เพราะเราเป็นอินทรีย์สาร
บาง
100% ครับ
ครับบางคนนี่ใส่ทีเดียวก็ได้ผลครับ
อืมครับ
ใส่พอเขาตั้งท้องนี่เขามาฉีด
อืมครับ
พอถอกล้วงออกมานี่เขาเป็นก้อนอยู่
ครับ อืม
คือแตกต่างกันเยอะครับกับบ่ใส่
ครับผมครับครับ
เดี๋ยวนี้คนรอบข้างนี้นิยมใส่ครับนิยมใส่
ฮะ
สิใส่กันหลายปีนี่
อ๋อครับ
เลี้ยงนาเขานี่
หายห่วง
สุดยอดแล้วครับสุดยอดเลยครับ
ครับผมครับโอเคครับพอมีอย่างอีกบ่ครับ
คือแนวโน้ม กับพืชเขา ตอบรับดีมากครับ
อ๋อครับผมครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อบุญโฮมที่มาให้สัมภาษณ์กับเราอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่หายไปนานนะครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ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 สวัสดีครับ